รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงตกสะเก็ดสนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวตรากระต่ายบิน
กาแฟครูสเลน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ เก้า มิลลิเมตร
สวัสดีค่ะ พบกับปุ๋ยและพี่กิฟต์เช่นเคยนะคะ กับรายการ เก้า มิลลิเมตรค่ะ ก็ตกสะเก็ดแรกนะคะ ในวันนี้เดี๋ยวจะพาไปที่พัทลุงค่ะพี่กิฟต์
ไปทำไมคะน้องปุ๋ย
ปุ๋ยจะพาพี่กิฟต์นะคะ ไปนั่งเรือค่ะ เขาบอกว่าเป็นเรือโบราณนะคะ อายุนี่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีเลย
โอ้โห นานมากนะคะ บอกบางลำค่ะ ยังสามารถใช้งานได้อีกด้วยค่ะน้องปุ๋ย เอาเป็นว่านะคะ เราไปดูกันพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตกสกัดวันนี้นะคะ แมงมุมอยู่ที่วัดยางงามอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะและวันนี้นะคะ
แมงมุมไม่ได้พาท่านผู้ชมนะคะ มาเล่นน้ำโคลนนะคะ แต่แมงมุมนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาแล่เรือค่ะ แต่ไม่ใช่เรือลำนี้นะคะ แต่เป็นเรือโบราณโบราณอยากรู้ว่าโบราณเมื่อนาแมงมุมเอ้ยไม่ใช่ค่ะ
บึดจำบึดอะบึดจำบึดบึดจำบึดอาฮ่าวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรือค่ะ แต่เรือที่น้องแมงมุมพาไปชมเนี่ยเป็นเรือโบราณโบราณนะคะ ไม่ได้ขุดพบแค่ลำเดียวนะคะ แต่มาถึง ยี่สิบห้า ลำด้วยกันทีเดียว คาดว่าน่าจะเป็นเรือที่ชาวบ้านเนี่ยใช้สัญจรเพื่อทำมาค้าขายกันนะคะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านู้นแน่
ใครเป็นคนพบเรือเนี่ยคะ
เริ่มแรกตามาป่าเบงควันควันว่ามีเรืออยู่พาพาลูกทิศลงไปเล่ไปพบเรือลำที่หนึ่งจมอยู่ห่างจากวัดไปเกือบเกือบกิโลเมตร ตรงนั้นเรียกว่าคลองโตวักน้ำตามใต้มาจนเป็นเมืองโกก้องปัตตาลุง
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะอยากจะเอาผ้าดงผ้าแดงเนี่ยไปผูกเรือกันหรือยังเพราะบางลำเนี่ยก็ยังสามารถใช้การใช้งานได้อยู่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญนะคะยังขุดพบพวกหม้อไหดินพงดินเผานะคะแถมยังมีเหรียญโบราณกันอีกด้วยโอ้ยเก่าแก่แบบนี้นะคะช่วยกันอนุรักษ์ไว้เถอะค่ะ
ใครนะคะอยากจะมาแล่เรือโบราณโบราณนะคะที่นี่ที่นี่ทีเดียวนะคะก็มาได้ค่ะรับรองว่าโบราณโบราณจริงๆเลยค่ะ
จึงบอกเพื่อน
เห็นไหมคะน้องปุ๋ยกิ๊บบอกแล้วค่ะว่าโบราณจริงๆด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่มีของโบราณแบบนี้นะคะ หรือว่าเก่ากว่านี้ค่ะ แนะนำเรามาได้นะคะ
ใช่ค่ะก็เมื่อกี้นะคะ พาไปดูเรือเก่ากันแล้วค่ะ ต่อไปปุ๋ยจะพาไปดูของเก่าเหมือนกันแต่ว่าเป็นรถเก่านะคะ แต่ไม่รู้จะเก่าแล้วก็อายุมากมายขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเนเน่นะคะ ตอนนี้เนเน่อยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ จากเสียงล่ำลือกันว่าวงการยานยนต์แห่งประเทศไทยรถคลาสสิกสวยๆงามๆจะเป็นที่ไหนไม่ได้นอกจาก
เจษฎาเทคนิคมิวเซียมเท่านั้นนะคะ แต่ไม่ใช่คันนี้นะคะคุณผู้ชมคะอยู่ข้างในนู่นค่ะ จะไปดูแล้วพิสูจน์ว่าจริงหรือเปล่าไปกันเลย
มาแล้วมาแล้วเจ้าค่ะเอ้ย <laughs> โดยสกู๊ปนี้นะคะเนเน่ของเราเนี่ยจะพาไปดูของเก่าของแก่ที่เหมือนกับหน้าตาของน้องเนเน่เลยค่ะโอ้ยดิฉันจะโดนตบไหมเนี่ย เอาเป็นว่าเข้าเรื่องรถยนต์ต่างๆนานากันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็มีรถหลากหลายยี่ห้อเนี่ยมาจอดเรียงกันโอ้ยดูแล้วลายตาใช่ไหมจะมีรถเก่ายี่ห้ออะไรกันบ้างนั้น ก็ไปชมกันเอาเองเลยค่ะ
สำหรับจุดเริ่มต้นนะคะที่จะสะสมของเก่าพวกนี้
ค่ะ เริ่มจากอะไรคะ
ไปเจอรถ จิ๋วเขาเรียกว่ารถ microcar เนี่ยชมรมกันอยู่ที่เมืองซาตอรีทางใต้ของเมืองแฮนโนเวอร์ที่เยอรมันนะไปเห็นแล้วก็ชอบใจถูกใจก็ซื้อมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
หาดูได้ยากจริงๆนะคะเนี่ยสำหรับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพี่คุณอาคุณน้าโอ้ยเกือบจะหมดวงศาคณาญาติแล้วล่ะค่ะยังไงก็รีบๆไปชมกันได้รับรองเจ๋งจริงค่ะ
โอเคจึงบอกเพื่อน
แม้เป็นรถเก่าที่เก่าจริงๆค่ะน้องปุ๋ยเพราะว่ายังสามารถใช้งานได้จริงๆด้วยค่ะที่สำคัญนะคะเก๋ๆแบบนี้เนี่ยพี่กิฟก็อยากได้ไปขับสักคันหนึ่งเลยค่ะ
ใช่ค่ะส่วนตัวสเก็ตช็อตต่อไปนะคะจะไปดูค่ะการขุดพบพระพุทธรูปนะคะอายุกว่าห้าร้อยปีเลยแล้วก็ชาวบ้านบริแวกนั้นนะคะก็โอ้โหตื่นเต้นกันมากๆเลยตอนนี้ปุ๋ยก็อยากรู้แล้วนะคะว่าพระพุทธรูปที่เขาขุดพบเนี่ยจะมีลักษณะยังไงต้องไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะตกสเก็ตวันนี้พอกันกับนิ้งอีกแล้วค่ะนิ้งอยู่ที่หมู่บ้านเทพเทวันอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นค่ะนิ้งบ่หูค่ะว่าประชาชนทั้งหลายแลนเฮเห็นว่าเบิ่งอีหยังกัน
มามาคุณผู้ชมค่ะดิฉันจะเฉลยให้ฟังว่าชาวบ้านเนี่ยเขามุ่งหน้าจะไปกราบพระพุทธรูปโบราณที่ขุดได้กลางไร่อ้อยของนางสมคิดผาจันทร์ชาวบ้านบึงสว่างตำบลจระเข้อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นจ้าโดยพระพุทธรูปดังกล่าวนะคะมีขนาดใหญ่หนึ่งองค์และขนาดเล็กเนี่ยสิบองค์พร้อมด้วยกำแพงอิฐโบราณเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยกรมศิลปากรเนี่ยก็มาพิสูจน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเป็นพระพุทธรูปปางรีลามีความสูงกว่าสามสิบเมตรอายุราวกว่าห้าร้อยปีโอ้ยเก่าแก่มาก
ๆบอกให้ฟังนะคะว่ายุ่งนี่คุดพอกันได้จังใด
อ่าด้วยความฝันครับสมปองเรามาบอกลูกบอกหลานไปเอาสมบัติ
โอ้ยไม่น่าเชื่อนะคะว่าความฝันของคนเราเนี่ยมันจะแม่นแม่นขนาดนี้
แปลกปะคะ
แปลกค่ะ
ก็กระตื่นเต้นแหละเนาะของเขาบ่เคยเห็นอยู่มาจนโดนหรอเห็นแต่ที่เขาบูรณะไว้แล้วจังสินะบ่เห็นองค์จริง
ก็อย่าลืมไปสักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตได้นะจ๊ะ
ข้างหน้าข้างต่อไปนิ้งสิพาไปเบิ่งเรื่องแปลกอยู่ใส่กันอย่าลืมติดตามมากันนะสวัสดีค่ะ
จึงบอกเพื่อน
โอ้โห แปลกจริง Amazing มาก ๆ เลยนะคุณปุ๋ยที่พระพุทธรูปเก่าแก่นะคะ
ค่ะ
สามารถไปอยู่กลางไร่อ้อยได้ค่ะ
ใช่เลยนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าค่ะ เราจะมีประเด็นร้อนอะไรให้คุณผู้ชมติดตามนั้นนะคะ ก็อดใจรอสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ